สวัสดีครับ วันนี้ช่องเรา NoonJuu Together วันนี้จะไม่ได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใดๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการไปท่องเที่ยวที่ไต้หวันนะครับ ก็มาช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเราไปเที่ยวไต้หวันมานะครับ แล้วในการท่องเที่ยวครั้งนี้เราก็มีโหลดแอปพลิเคชัน ที่ใช้ในการท่องเที่ยวที่ไต้หวันมาด้วย ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่ามีแอปอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เพื่อนๆจะได้เอาไป ใช้ตามนะครับ เราจะมี 5 แอปด้วยกันนะครับ แอปพลิเคชันแรกนะครับจะเป็นแอปไต้หวัน Weather นะครับ ก็เป็นแอปที่ใช้ในการดูสภาพภูมิอากาศของไต้หวันนะครับ ก็ดูอุณหภูมิดูโอกาสฝนตกดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ ส่วนตัวเนี่ยใช้แอปนี้ในการดูพยากรณ์อากาศตอนไปเที่ยวก็ค่อนข้างตรงเลยครับ ก็จะได้ดูว่าวันนี้ฝนจะตกไหมนะครับ แดดจะออกไหมครับ เราจะออกข้างนอกหรือไม่ออกดีนะครับ ก็ค่อนข้างตรงเลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองใช้กันดูได้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับ แอปถัดมานะครับจะเป็นแอป Taipei Travel Guide นะครับ แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ร้านอาหารที่พักนะครับ สำหรับคนที่อาจจะคิดสถานที่ท่องเที่ยวไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับ ก็สามารถดูจากแอปนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ สำคัญสำคัญเอาไว้นะครับ แล้วก็มีทั้งที่เป็นแบบแผนเที่ยว 1 วัน 3 วัน 5 วันนะครับ มี โรงแรม มีร้านอาหารแนะนำมีที่ช้อปปิ้งนะครับ มี สถานที่ท่องเที่ยวในยามกลางคืนต่างๆนานาเนี่ยเป็นข้อมูลให้เราสามารถไปติดตามแล้วก็ไปเที่ยวตามได้นะครับ ก็ข้อมูลค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แอปที่3นะครับจะเป็นแอป Metro Man Taipei นะครับ แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้ดู รถไฟ metro ของที่ไต้หวันนะครับนี่เราสามารถที่จะ เลือกว่าเราจะเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนนะครับ เลือกวันเวลาได้ครับ พอเลือกเสร็จนะครับแอปก็จะเสนอทางเลือกมาครับว่าการเดินทางจะมีเส้นทางไหนบ้างวิธีการไหนบ้างนะครับ แล้วก็บอกราคาชัดเจนนะครับ เราสามารถดู ที่เป็น map ของ metro ได้นะครับ หรือจะดูเป็น map ที่เป็น map จริง ๆ ก็สามารถดูได้ครับว่าเดินทางจากตรงไหนไปตรงไหนนะครับมีค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เราสามารถเลือกสถานที่ได้นะเราสมมุติเราจะไปจากไทเป Main Station ไปซีเหมินนะครับเราจะดูว่า ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ เดินทางยังไงนะครับนี่ เขาก็จะบอกไว้ชัดเจนเลยครับ หรือสามารถกดที่แผนที่ก็ได้ครับ ว่าจะเดินทางจากที่นี่ไปที่นี่นะครับ ก็จะ ทราบราคาแล้วก็การเปลี่ยนเส้นทางต่างๆรวมถึงสามารถ รู้ Facility ในสถานีแต่ละสถานีได้ด้วยนะครับ ว่าmap เป็นยังไงบ้างนะครับ ทางออก นะครับ ต่างๆ ก็สามารถดูจากแอปนี้ได้เลยนะครับ แอปถัดมานะครับจะเป็นแอป Go Taipei Metro นะครับ แอปนี้จริงๆจะคล้ายๆกับแอปก่อนหน้านะครับ ก็คือใช้ดูรถไฟนะครับของที่ไต้หวันนะครับ แต่ว่าแอปเนี่ยสามารถที่จะแบบดูได้เลยครับว่าถ้าออกไปที่ประตูนี้เนี่ยครับ เราจะไปเจออะไรนะครับ จะไปเจอป้ายรถเมล์รถเมล์สายอะไรนะครับ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ก็เป็นแอปที่ค่อนข้างละเอียดมากเลย สมมุติว่าเราอยากจะไปเที่ยวสถานที่นี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่าจะออกประตูไหนนะครับ ก็สามารถใช้แอปนี้ได้นะครับ แอปก็จะบอกเลยครับว่าเอ้ยออกประตูนี้จะไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เราสามารถท่องเที่ยวได้สนุกแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ครับแล้วก็แอปนี้ก็ยังสามารถบอก ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ รวมถึงราคาตั๋วนะครับที่จะใช้นะครับในการเดินทางไปสถานีต่างๆนะครับ อย่างเช่นนี้เรากดเดินทางจากซีเหมินนะครับไปสถานีอื่นก็จะบอกเราว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมถึงบอกเวลาด้วยนะครับ เช่นจากซีเหมินไปวัดหลงซาน2นาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แอปสุดท้ายที่อยากแนะนำก็คือแอปไต้หวันบัสนะครับ ก็จะเป็นแอปที่ใช้ดู รถบัสนะครับ อันนี้เราใช้ดูรถบัสเป็นหลักเลยนะครับ เราสามารถจะเลือกสายนะครับที่เราจะเดินทางนะครับ พอกดเข้าไปนะครับในแต่ละสายมันก็จะขึ้นเลยครับว่าจะต้องผ่านป้ายไหนบ้างนะครับ แล้วมันก็จะแสดงเห็นเลยครับว่ารถที่วิ่งอยู่ตอนนี้ real time ตอนนี้อยู่ที่ป้ายไหนบ้างนะครับ สมมุติถ้าเราไปอยู่ที่ ป้ายตรงไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายนี้นะครับ แล้วรถที่กำลังจะมาเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ ตรงไหนนะครับ แล้วเราจะได้สามารถคาดการณ์ว่ารถมาหรือยังนะครับ เราจะขึ้น จะได้เตรียมตัวในการขึ้น รวมถึงตอนที่เราลงด้วยเนาะ บางทีเราไม่รู้ว่า ป้ายให้เราลงมันคือตรงไหนครับ เราก็จะสามารถดูจากที่แอปได้เลยนะครับ เราก็จะได้ลงได้ถูกป้ายเนาะ ไม่หลงนะครับ แล้วนี่แอปมันก็จะสามารถดูแผนที่เลยครับว่าสายรถที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันจะจอดป้ายไหนบ้างนะครับ รถเคลื่อนที่ไปยังไงนะครับเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ เราจะได้สามารถที่จะเตรียมตัว ในการลงได้ถูกต้องแล้วก็ไม่หลงครับ เราใช้แอปนี้นะเราพบว่าไม่หลงเลยครับ เดินทางได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแอปทั้งหมดที่เราแนะนำนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ